พระนนท์ กับสมเด็จพระบรมศาสดา พระพุทธเจ้าไปพอเจอลัทธิเขามาจ้างด่าบ้างอะไรบ้างก็ว่าไป พระนนท์ก็โอ้พระนนท์ พระพุทธเจ้าข้าไปข้างหน้าเถอะ จะมาทนให้เขา ด่าเราอยู่ทำไม อานนท์ ถ้าไปข้างหน้าถ้าเขามีคนด่าทำไงเราจะไปที่ไหนก็ไปไปที่เขาไม่ด่าเดี๋ยวนะอ้าว พระพุทธเจ้ามีเหตุผลเพียงพอไหมท่านบอก ถ้ามันเกิดตรงนี้ก็ระงับตรงนี้ ให้มันสงบ อยู่ตรงนี้ ไปข้างหน้าเผื่อเขาด่าแล้วไปข้างหน้าไปไม่มีวันสิ้นสุดหรอก นะอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ ก็ท่านฉลาดกว่าใช่ไหมฉลาดกว่าพระนนท์ก็ชวนไปข้างหน้า ก็ลัทธิมันเยอะนี่ทุกวันนี้ก็เหมือนกันลองดูดิ บางทีฤาษีก็ดังกว่าพระ